ความว่างเปล่าไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือโอกาสทองของการพักใจ เรามักจะกลัวความว่างเปล่า กลัวความเงียบ เลยพยายามเติมเต็มทุกช่องว่างด้วยการทำงานหนัก การไถโซเชียล หรือเสียงดังๆ ธรรมะสอนว่า ความว่างคือสภาวะที่จิตใจหยุดยึดถือ ไม่มีอะไรต้องทำ ไม่มีอะไรต้องเป็น เมื่อใจว่าง มันถึงจะมีพื้นที่ให้พลังงาน ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เข้ามา การยอมรับความว่างเปล่า จึงเป็นการพักผ่อนที่ลึกซึ้งที่สุด Action พรุ่งนี้ให้คุณกำหนดเวลาว่างเปล่าไว้ ห้า นาที ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งเฉยๆ ปล่อยให้ความคิดมาแล้วไป เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไป ใจที่ว่าง คือใจที่พร้อมจะรับสิ่งใหม่เข้ามาเสมอ